ใครที่ผมตรงเส้นเล็กนะครับ รู้สึกว่าเซ็ตผมยากนะ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็น Matte Clay นะครับ เซ็ตและยกโคนจบในตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาเซ็ตให้ดูเลย ควักมาครึ่งข้อนิ้วก่อนนะครับ จะแบ่ง หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเซตเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเซตเป็นทรงที่เสยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนทิศทางผมตรงไหนนะครับ ก็ใส่ไปที่โคนตรงนั้นนะครับ ขยี้ขยี้นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ข้อดีของตัวนี้เลยที่มันยกโคนได้นะครับ เพราะผลิตภัณฑ์มีน้ำหนักที่เบามากนะครับ ใส่แล้วไม่ทำให้หนักผมนะครับสำหรับใครที่ผมตรงหรือว่าผมฟีบรีบแบนนะครับ จะรู้ว่า ถ้าเราใส่ผลิตภัณฑ์เยอะเนี่ยผมมันจะแบนง่ายมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มี Clay นะครับในการช่วยดูดซับความมันนะครับ ของตัวเนื้อแว็กซ์แล้วก็จาก น้ำมันผมธรรมชาตินะครับทำให้ ผมมันไม่หนักนะครับ แล้วก็เซตได้อยู่ทรงง่ายมากนะครับผม ประมาณนี้ก็เริ่มอยู่ทรงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่ผม ผมสั้นนะครับ อยากจะเซตเป็น ทรงแบบตั้งๆนะครับ ก็สามารถ จับที่ปลายช่อนะครับ ดึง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 จัดช่อได้เลยนะครับ แต่ใครที่ชอบเซตเป็นผมยาวนะ ผมแนะนำว่าลงที่โคนโคนจะดีกว่านะครับ ให้ลงที่โคนก่อน มันจะเป็นตัวเปลี่ยนทิศทางเส้นผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเซตทรงอะไร ผมอยากให้ลงที่โคนก่อนแล้วถ้าจะ จัดทิศทาง จับปลายจับช่อผมก็ค่อย จับตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องใช้ไดร์นะครับ ไม่ต้องใช้สเปรย์ด้วย สามารถจัดทรงซ้ำได้ทั้งวันเลยตัวนี้นะครับ